คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนะ ช่องป๋าปอนนะฮะทุกคนก็โอเคนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสาวถ้ำนะครับผมมา ก็วันนี้ผมมาทำคอนเทนต์ทุนน้อยนะครับ วันนี้ปาทุนมา50ทุกคน50นะครับ ทุน50 บาทนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะดันกันรอดหรือเปล่านะครับ ใครรับชมคลิปนี้อยู่อย่าลืมฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับมา ก็ bet 50เอ้ย ทุน50นะครับ ผมก็จะหมุน bet 2ก่อนแล้วกัน นะครับนะเผื่อว่ามันจะฟุกเข้าเองนะทุกคน เฮ้ย เกือบไปแล้วนะครับ ถ้าซื้อ bet 2ก็100นะซื้อ bet 1ก็ประมาณ50นะทุกคนนะ โอเค ผมไป bet 2ก่อนนะฮะ นี่สวย เป็นไง เฮ้ยไหลว่ะ ไหลว่ะทุกคน เอาสาวถ้ำมาดีนะ เอาจริง ไปกันต่อ bet 3นะฮะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเฮ้ย โอเค เอาแล้ว เรียบร้อยมาเองเฉยนะครับ bet 3นะทุกคน ถ้าเราซื้อ bet 3ก็ประมาณ150นะครับมาไม่เป็นไร จัดไปวัยรุ่นแมงกลาพุนไฟนะครับผม ของจริงไม่พูดเยอะนะฮะเจ็บคอ มับก็ให้สวย รู้เรื่อง โอเค ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะครับ โอเค โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห ก็ถือว่ายังไม่สุดเท่าไหร่นะทุกคนนะ โอเค อย่างนี้เราก็ต้องหมุนไปเบส5แล้วกันนะครับ เฮ้ย เอาว่ะทุกคน เอาสาวถ้ำนะครับบอกเลยนะชั่วโมงนี้ต้องสาวถ้ำเลยค่ายพีจีนะ เข้าดีจัด โอเคโอเคโอเค โอ้โหถ้าผมรู้นะผมไปเบส30ไม่ดีกว่าเลยนะฮะ อ่ะโอเค สวย เอาว่ะ อะไรต่อนี่เป็นไง ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะฮะ อ่ะโอเคขออนุญาตก็หยุดไปเลยนะครับไม้นี้สวยครับทุกคนอ่ะ 1,537 โอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยครับ เฮ้ยเอาว่ะ200ทุกคนเคโอ้โห อะไรครับเนี่ย อ่ะโอเค สวยครับน้ำเงินจ้องหนึ่งโอ้โห โอเคทุน50นะครับบวกมา 2,000 ใครจะไปต่อผมไม่ไปต่อนะ <laughs> โอเคนะฮะก็ 1,828 นะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบนะทุกคนเข้าเองนะวันนี้เราไม่ได้ซื้อกันนะครับทุน50นะคอนเทนต์ผมเนาะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกดตุนลาไปก่อนนะครับนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ